ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านั่นนะครับคือสะพานเดชาติวงศ์กับแม่น้ำเจ้าพระยา ผมอยู่ที่เมืองนครสวรรค์นะครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากๆเลยผมอยู่ที่วัดจอมคีรีนาคพรตหรือว่าวัดเขาแหละบนยอดเขาบวชนาคนะครับ นะนี่เลยสวยสุดๆอยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ออกเมืองนครสวรรค์เรานั่นเอง สุดยอดจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเช่นกัน แม่ข้างบนเย็นมาก นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ CHANAVEE บุกจากพระประแดงพาท่านสายบุญนะครับเข้ามาชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่สำคัญของเมืองนครสวรรค์เราณที่แห่งนี้นั่นเองตาม CHANAVEE มาว่าที่นี่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเมืองนครสวรรค์ยังไงตามมาเลย บรรยากาศดีมากเย็นสบาย นะครับถ้าเรา อยู่บนสะพานเดชาติวงศ์ใช่ไหมครับเรามองขึ้นมาบนเขาเราจะเห็นพระพุทธรูปปางนาคปก นั่นแหละครับ คือที่ผมอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะก็คือวัดจอมคีรีนาคพรตนั่นแหละ หรือใครจะเรียกว่าวัดจอมคีรีนาคพรตก็ได้เหมือนกันความหมายเหมือนกันแต่อีกหนึ่งสถานที่ดีๆผมจะแนะนำเลยคือตรงจุดนี้มาได้ครับรถสามารถขับขึ้นมาได้เลยนะไม่ใช่ปัญหา ของใหญ่สวยๆนะครับ ถือว่าเป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยอะที่เนี่ย สวยมากๆอะ เย็นลมลื่นรถขึ้นมาจอดได้อะไรขึ้นมาได้เลยแต่อีกหนึ่งจุดสถานที่สำคัญนอกจากพระอุโบสถและวิหารเราก็คือที่นี่นะครับโบสถ์เทวดาสร้าง มีตำนานเรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ยังไงตาม CHANAVEE มาเลยวันนี้ไม่ต้องถ่ายผมแล้วตากล้องไปเลยครับพาท่านผู้ชมดูกันเลยถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE ทั่วทิศทั่วไทยนะครับ เราได้รับการอนุญาตจากทางวัดจอมคีรีนาคพรตเรียบร้อยนะขอบคุณ นะครับท่านพระครูมากๆเลยครับที่อนุญาตให้ CHANAVEE เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์พุทธบูชาให้กับวัดนะครับ จอมคีรีนาคพรตเราแห่งนี้ด้วยนะครับ ศิลปะโบราณผมบอกไปเลยอ่ะระหว่างนี้นะผมจะพาท่าน นะครับขึ้นไปที่โบสถ์เทวดาสร้างกันว่าเป็นยังไง นะครับ ข้อมูลนะครับทางโซเชียลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ CHANAVEE นำเสนอไปถูกต้อง 100% แน่นอนนะครับเพราะข้อมูลของผมนะครับได้มากับทางวัดโดยตรง นะฮะแต่เราไปดูดีกว่าว่าทำไมทางด้านขวามือนะครับ ถึงมีรูปองค์มหาบพิตร นะครับในหลวงรัชกาลที่9เสด็จมาที่นี่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยเราของสยามเราเนี่ย มากันหลายพระองค์มากเลย ที่ท่านเห็นภาพนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับแล้วก็นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับน้ำเสด็จมาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พระพุทธศักราช 2509 ณ วัดจอมคีรีนาคพรตหรือวัดเขาเรานั่นเอง ภาพจริงๆเลยที่ด้านหน้าท่านเรา นะฮะ หลวงปู่ปุ้ยเราเนี่ยแหละระหว่างนี้เดี๋ยวผมอ่านประวัติของทางวัดให้ท่านผู้ชมฟังดีกว่านะครับ วัดจอมคีรีนาคพรตนะครับหรือวัดเขาเนี่ยครับอยู่บนยอดเขาบวชนาคระหว่างเชิงสะพานเดชาติวงศ์ที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับแล้วก็ค่ายจิรประวัตินะครับอยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ออกเมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ หลวงปู่ปุ้ย องค์พระประธานเรานะครับมีพระนามว่าพระพุทธทศพลยานประธานคีรีรักษ์สิริประชาบูชิต หรือเราจะเรียกหลวงพ่อปุ้ยหลวงปู่ปุ้ยก็ได้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นศิลปะลพบุรีกับทวาราวดี นี่คือข้อมูลที่ถูกต้อง 100% นะครับ วัดโบราณแห่งนี้นะครับมีอายุยาวนานนะครับและเต็มไปด้วยโบราณสถานสำคัญต่างๆมากมายและเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดนครสวรรค์ เพราะเดิมชื่อวัดเขาบวชนาคชื่อเดิมของวัดของเราที่นี่คือชื่อเดิมเลยวัดเขาบวชนาคนะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยนะครับวัดเนี่ย ได้รับพระราชทานอย่างเป็นทางการว่า วัดจอมคีรีนาคพรต และพระองค์ท่านนะทรงพระราชทานที่ดินนะครับให้กับวัดแห่งนี้จำนวน74ไร่พร้อมโฉนดด้วยนะครับ นี่คือข้อมูล 100% นะฮะวัดเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันออก ภายในบริเวณวัดเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนท่านผู้ชมนะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่บนยอดเขาสูงเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถและวิหารศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งองค์มณฑปและเจดีย์ด้วยนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งล่ะจะตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา นะครับตรงนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของศาลากาประเรียนกุฏิ นะฮะสำหรับพวกพระภิกษุสามเณรได้อาศัยบำเพ็ญสมณธรรมรวมทั้งเป็นที่บำเพ็ญบุญนะครับของเหล่าพระพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาด้วยนะฮะผมก็คือหนึ่งในนั้นแหละท่านผู้ชมนะครับส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย ที่เราเยือนอยู่ตรงนี้นะครับคือโบสถ์เทวดาสร้าง เป็นพระอุโบสถตั้งอยู่บริเวณเชิงเขามีลักษณะเป็นรูปโถงศาลารูปทรงโบราณปราศจากผนังทั้งสี่ด้านนะครับที่ท่านเห็นเลยคือแบบข้างฝาเปิดเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาเนี่ยท่านจะไม่ร้อนท่านจะรู้สึกเย็นเพราะอะไรเพราะ เป็นแบบ ข้างฝาเปิดนั่นเองนะฮะตลอดทั้งสี่ทิศเลยจะไม่มีผนังนะฮะ ส่วนเครื่องบนเนี่ยจะเป็นไม้สักที่ท่านเห็นด้านบนนะครับคือไม้สักเลยใช้วิธีการสร้างแบบไม้ขัดไม้ขัดคืออะไรก็คือไม่ได้เป็นขัดมันนะคือขัดขัดกันโดยไม่ใช้ตะปูเป็นวิธีการสร้างแบบโบราณเขาเรียกว่านะครับเป็นการสร้างแบบไม้ขัดไม่ใช้ตะปูนะครับส่วนด้านบนก็จะมุงกระเบื้องดินเผาทางเนี้ยไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาเมื่อใด นะฮะและนี่คือข้อมูล แบบถูกต้อง 100% นะครับ สวยงามจริงๆท่านผู้ชม นะครับ ด้านหลังนั่นคือองค์เดิมนะครับส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นองค์จำลองนะครับเพื่อที่สร้างมาเพื่อให้แบบเหล่าพระพุทธศาสนิกชนอย่างเราเนี่ยนะครับได้ปิดทอง นะแต่องค์จริงอยู่ด้านหลังนั่นเองและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวอันทรงคุณค่านะครับของวัดจอมคีรีนาคพรตนะครับที่ เมืองนครสวรรค์เรานั่นเองนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์เรานะยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าอีกมากมายนะครับและนี่ก็อีกหนึ่งสถานที่ดีๆ Amazing นครสวรรค์ที่ผมขอแนะนำท่านผู้ชมได้แวะมาเยี่ยมเยียนและทำบุญกันได้เลยนะครับฝากไปด้วยนะครับนะ เจ้าเหมียวน้อย <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบบนี้ดีๆต่อไปวันนี้จบที่วัดจอมคีรีนาคพรต ที่เมืองนครสวรรค์เรานั่นเองนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบบนี้อีกที่ไหนติดตามกัน วันนี้สวัสดีครับ สาธุท่านผู้ชม
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยไปถึง 25 เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซบ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย บ้าโรงไม้คาเนฟรอน ย่าจันโถกวน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง ก้าเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายและปิดคิว